หน้าเชิดนะครับไม่ก้มหน้าเก็บคางโอกาสที่คู่ต่อสู้จะต่อยโดนจุดสำคัญอย่างเช่นคางจมูกมีสูงมากครับ หลายคนติดนิสัยต่อยแบบลอยหน้าลอยตาลอยหน้าลอยตาหมายถึงยังไงแบบนี้ครับต่อย หน้าเชิดนะครับไม่ก้มหน้าเก็บคางโอกาสที่คู่ต่อสู้จะต่อยโดนจุดสำคัญอย่างเช่นคางจมูกมีสูงมากครับถ้าเกิดว่าเราฝึกนิสัยเนี่ยแก้ให้มันเป็นลักษณะนิสัยที่ดีให้เคยชินโดยการเก็บคาง มองหาคู่ต่อสู้นะครับโอกาสที่คู่ต่อสู้จะต่อยโดนหน้าผากเราเนี่ยมันมีสูงกว่าซึ่งหน้าผากเนี่ยเป็นส่วนที่แข็งแรงแข็งแกร่งของกระดูกนะครับโอกาสที่คู่ต่อสู้จะมือเจ็บเนี่ยก็มีโอกาสที่เราจะบาดเจ็บก็น้อยโอกาสที่คู่ต่อสู้จะต่อยโดนจมูกหรือว่าคางก็จะมีน้อยลงครับทีนี้แบบฝึกหัดที่จะทำให้เราก้มหน้าเก็บคางเนี่ยมันมียังไงผมเห็นหลายๆคนนะก็จะเอาลูกบอลใช่ไหมครับมาหนีบไว้ แล้วซ้อมต่อยชกลม แต่ว่าเมื่อผมลองทำดูเนี่ยผมรู้สึกว่าการเคลื่อนไหวเนี่ยมันจะทำได้ยากและไม่เป็นธรรมชาตินะครับเหมือนว่าเราต้องใช้คางเนี่ยกดหนีบลูกบอลไว้อยู่ตลอด ทำให้การเคลื่อนไหวเนี่ยมันค่อนข้างที่จะ ตึงแล้วก็ไม่เป็นธรรมชาติอย่างที่ผมบอกผมมีวิธีการฝึกที่ดีกว่านี้นะครับก็เราเอาเสื้อของเราเนี่ยแหละมาปากคาบไว้นะครับ เป็นการบังคับให้เราเนี่ยต้องก้มหน้าลงมาแล้วเรามองหน้าไปที่ข้างหน้านะครับอย่ามองที่พื้นมองไปที่คู่ต่อสู้จำลองเวลาต่อยลมให้เหมือนกับมองไปข้างหน้ามองที่คู่ต่อสู้นะครับ แบบนี้ครับแล้วเวลาเราก้มต่อย ฝึกออกไปนะครับลองฝึกเนี่ยเวลา สัก10นาที15นาทีนะครับฝึกไปเรื่อยๆจะเกิดความเคยชินนะครับมันจะ สะดวกแล้วก็ถนัดกว่าใช้ลูกบอลเนี่ยหนีบไว้ตรงนี้มากๆลองดูนะครับ เป็นไงครับง่ายนะครับก็เอาไปลองฝึกกันดูนะครับกับทิปในการฝึกฝนการ ก้มหน้าเก็บคางเพื่อ ป้องกันจุดสำคัญบนใบหน้านะครับขอบคุณนะครับที่รับชมสวัสดีครับ